ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเขมรอวดดี ทั้งๆที่ตอนนี้กำลังจนตรอก โดนทั่วโลกกดดันอย่างหนัก แต่แทนที่จะสำนึกกลับมาดิ้นแซะประเทศไทยของเราซะงั้น บอกว่าไทยเจ๊งแน่ นักท่องเที่ยวหดหาย ทั้งภูเก็ตเชียงใหม่พัทยา และเขายังบอกต่อว่าหยุดนำเข้าน้ำมันจากไทยมา สี่ เดือน ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ยังอยู่สบาย โอ้โห วันนี้เราจะมาขยี้ให้ดูทีละข้อ ว่าความจริงมันเป็นยังไง ใครกันแน่ที่กำลังจะเจ๊ง แล้วไอ้บริษัทน้ำมันใหม่ที่มาแทนปตทเนี่ยมันใกล้เจ๊งยังไง ทั้งหมดนี้ผม ThaiTime จะเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าโลกกำลังน้อมเขมรจริงๆ เศรษฐกิจเขมรเนี่ยกำลังเละไม่เป็นท่า เพราะปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนทั่วโลก จนเขาขนานนามเขมรว่าเป็นรัฐสแกมเมอร์ไปแล้ว ไม่ใช่แค่ไทยที่เดือดร้อนนะครับ ทั้งญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ เวียดนาม โดนกันทั่วหน้า แต่ที่เอาจริงเอาจังสุดๆ ตอนนี้คือมหาอำนาจอย่างอเมริกาและอังกฤษ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองห้าหกแปด สหรัฐกับอังกฤษจับมือกันปฏิบัติการคว่ำบาตรครั้งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ เป้าหมายก็คือ Prince Group เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติยักษ์ใหญ่ในเขมรที่มีนายเฉินจือเป็นหัวโจก โดนอายัดทรัพย์สินไปทีเดียวถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เป้าหมาย และเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองห้าหกแปด อเมริกาก็เพิ่งจัดไปแล้ว สิบ เป้าหมาย เพราะคนอเมริกันโดนหลอกสูญเงินไปในปี สองห้าหกแปด ปีเดียวมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามแสนหกหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว แล้วยังไม่พอครับ อเมริกายังสั่งตัดกลุ่มการเงินยักษ์ใหญ่ของเขมรอย่างฮุยวันกรุ๊ปออกจากระบบการเงินของอเมริกาทั้งหมด ห้ามใช้เงินดอลลาร์ทำธุรกรรมอะไรอีกต่อไป งานนี้อ่วมหนักครับ ส่วนฝั่งเอเชียด้วยกันอย่างเกาหลีใต้เนี่ย ตอนนี้ก็โกรธจัดเหมือนกันครับ มีนักศึกษาเกาหลีใต้อายุ ยี่สิบสอง ปี ถูกหลอกไปทำงานที่เขมร และโดนทรมานจนเสียชีวิตคาศูนย์สแกมเมอร์ รัฐบาลเกาหลีใต้เลยประกาศเตือนภัยรหัสสีดำซึ่งเป็นระดับสูงสุด ห้ามคนเกาหลีเดินทางไปปอยเปต บาเวต และภูเขาโบกอเด็ดขาด ตอนนี้มีคนเกาหลีหายตัวติดต่อไม่ได้อีก แปดสิบ คน และถูกจับกุมอีก หกสิบ คน แถมยังเรียกทูตเขมรไปด่าด้วย ส่วนฝั่งสิงคโปร์ตำรวจก็บุกจับเครือข่ายสแกมเมอร์ในประเทศตัวเองที่เชื่อมโยงกับเขมรได้ผู้ต้องหาไปถึง สามสิบสี่ คน แม้แต่สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวของไทยก็ยังออกมายอมรับเลยครับว่าตลาดสำคัญอย่างญี่ปุ่นกับไต้หวันก็ขาดความมั่นใจที่จะเดินทางมาแถบนี้ คือมันกระทบเป็นลูกโซ่มาถึงบ้านเราแล้ว แต่โฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชากลับพูดหน้าตาเฉยว่าสแกมเมอร์เป็นปัญหาข้ามชาติที่ทั่วโลกต้องร่วมมือกันปราบปราม หลั่นว่าจะตำหนิกัมพูชาอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ แหมปัดความรับผิดชอบซะงั้นครับ ทั้งที่เขมรเป็นฝ่ายเปิดประตูต้อนรับอาชญากรแท้ๆ ทีนี้มาดูผลกระทบของมาตรการปิดด่านชายแดนของไทยเรา หลังจากมีการปะทะกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด บอกเลยว่าเขมรเนี่ยย่ำแย่ครับ ข้อมูลการค้าชายแดนเดือนสิงหาคมกับกันยายน ยืนยันว่าการค้าไทยเขมรมันลดลงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยค้าขายกันเดือนละหลายพันล้านบาท เหลือแค่เดือนละ สิบถึงสิบเอ็ด ล้านบาท เขมรสูญเสียรายได้ ของส่งมาขายไทยไม่ได้ เกษตรกรเขมรเจ๊งยับ พืชผลเน่าคาไร่ แล้วของกินของใช้ที่เคยซื้อจากไทย ทั้งน้ำตาล วัสดุก่อสร้างชิ้นส่วนรถยนต์ ตอนนี้เขมรเนี่ยขาดแคลนหนักเลยครับ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวที่เคยมาก็หาย แรงงานที่เคยมาทำงานฝั่งไทยก็อดตามกันไป วิกฤตปิดด่านครั้งนี้เนี่ยทำเขมรเสียหายดนวันแล้วประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท หรืออาจจะถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว และที่เขมรอ้างว่าจะหันไปนำเข้าจากมาเลเซียแทนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแทนกันไม่ได้หรอกครับ ของจากมาเลเซียแพงกว่าไทยเยอะ แถมไม่มีสินค้าหลักๆที่เขมรต้องใช้จากเรา ในขณะที่การค้าชายแดนของเรากับเขมรดิ่งลงเหวถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์แต่การค้าชายแดนของเรากับมาเลเซียกลับโตขึ้น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์กับลาวว่าโตขึ้น แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์คือเศรษฐกิจชายแดนเรายังแกร่งอยู่ครับ แค่ปิดสวิตช์กับเขมรประเทศเดียว แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนายรัตนะรัฐมนตรีพลังงานของเขมรก็รีบออกมาป่าวประกาศเลยครับว่า การแบนน้ำมันไทยมา สี่ เดือนกว่า ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆ ต่อพลเมืองเขมรเลย น้ำมันยังมีใช้ปกติ ราคาปกติสบายมาก อือหือช่างกล้าพูดออกมาหน้าตาเฉย จริง ๆ แล้วที่ราคาน้ำมันมันนิ่งได้นั่นนะไม่ใช่เพราะเขามีปัญญาหามาทดแทนได้เก่งกาจอะไรหรอกครับ แต่เป็นเพราะเศรษฐกิจมันพังจนไม่มีคนใช้น้ำมัน
มันมีข้อมูลฟ้องเต็มๆครับ ยอดการนำเข้าเชื้อเพลิงโดยรวมของเขมรในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันลดฮวบลงไปถึง สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นักวิชาการในพนมเปญเองยังหลุดปากเลยว่าที่มันลดลงเนี่ยเพราะความต้องการเชื้อเพลิงภาคอุตสาหกรรมที่ชะลอตัวลง โดยเฉพาะในภาคการก่อสร้างและโลจิสติกส์ คือการค้าชายแดนมันเจ๊งถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ไงครับ รถบรรทุกที่ไหนมันจะวิ่ง ส่วนที่ก่อสร้างชะลอตัวก็เพราะไม่มีวัสดุก่อสร้างจากไทยเรานี่แหละ แล้วไทยก็เคยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดให้เขมรเลย เป็นสัดส่วนถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำมันทั้งหมดที่เขมรนำเข้า หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกครับ ไอการที่เขมรแบนน้ำมันไทยแบบนี้เนี่ย ปตทหรือ โอ อาร์ ก็ออกมาบอกว่ามันไม่ส่งผลกระทบอย่างจริงจัง เพราะปตทมีปั๊มในเขมรแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แห่ง เทียบกับในไทยที่มีกว่า สองพัน แห่ง ฝ่ายที่เจ็บหนักจริงๆก็คือคนเขมร เจ้าของปั๊มปตทในเขมรแหละครับ ที่โดนรัฐบาลตัวเองบังคับให้เลิกซื้อของไทย แล้วต้องดิ้นรนไปหาซื้อน้ำมันแพงๆจากเวียดนามหรือสิงคโปร์แทน และนายเตี่ยเสียนหรือตรีเพียบ มหาเศรษฐีพ่อค้าไม้ของเขมร ที่กลายเป็นนักธุรกิจเจ้าของปั๊มปตทในเขมร ได้ออกมาเรียกร้องให้คนเลิกใช้น้ำมันไทย บอกว่าทนทุกข์ได้แต่ทนการดูหมิ่นไม่ได้ แล้วนายเตี่ยเสียนคนเนี้ยก็หันไปตั้งบริษัทน้ำมันใหม่ชื่อ Peace Petroleum Cambodia หรือพาพา Petroleum เพื่อนำเข้าจากประเทศอื่นแทน ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แค่ใกล้เจ๊งนะครับ แต่มันเจ๊งทางกฎหมายไปเรียบร้อย คือจริง ๆ แล้วตรีเพียบเนี่ยโดนกระทรวงการคลังอเมริกา ขึ้นบัญชีดำคว่ำบาตรมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง แล้ว ข้อหาคือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตคอร์รัปชันค้าไม้เถื่อน โดยมีทหารคุ้มกัน และบริษัทของเขาทั้งหมด สิบเอ็ด แห่งรวมถึงพาพาปิโตรเลียม ก็ถูกส่งชื่อเข้าไปอยู่ในบัญชีดำ เอส ดี เอ็น ของอเมริกาด้วย และยังไม่จบแค่นั้นครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองห้าหกแปด อเมริกาคว่ำบาตรเครือข่ายของตรีเพียบซ้ำอีกรอบ คราวนี้ข้อหาหนักกว่าเดิม คือไปพัวพันกับการพัฒนาศูนย์หลอกลวงสกุลเงินดิจิทัลขนาดใหญ่ หรือก็คือศูนย์แก๊งสแกมเมอร์นั่นเอง คือการที่บริษัทน้ำมันโดนขึ้นบัญชีดำ เอส ดี เอ็น เนี่ยมันหมายความว่าบริษัทเนี้ยถูกแบนห้ามทำธุรกรรมเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐทุกชนิด แล้วตลาดน้ำมันโลกเขาซื้อขายกันด้วยเงินสกุลดอลลาร์ครับ สรุปก็คือ พี พี ซี เนี่ยไม่สามารถซื้อน้ำมันในตลาดโลกอย่างถูกกฎหมายได้อีกต่อไปแล้ว ไม่สามารถกู้เงินแบงก์หรือใช้ระบบธนาคารสากลได้เลย คือกลายเป็นแค่บริษัทผีที่ถูกตัดออกจากโลกการเงินไปแล้ว เมื่อถูกตัดท่อน้ำเลี้ยงทางกฎหมายหมดแล้ว ก็มีความเป็นไปได้สูงมากครับว่าจะมีการแอบลักลอบนำเข้า เพราะหนึ่งคือข้อมูลการคว่ำบาตรตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง มันบอกชัดว่านิสัยเดิมของตรีเพียบคือ การใช้ทหารคุ้มกันและเจ้าหน้าที่รัฐสมรู้คิด ในการขนย้ายผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมาย สอง คือหลักฐานมันมี ถึงรัฐบาลเขมรจะแบนน้ำมันไทย แต่การลักลอบขนน้ำมันเถื่อนตามชายแดนยังเกิดขึ้นไม่หยุด เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยที่สระแก้วยังต้องคอยสกัดจับพวกขนน้ำมันเถื่อนส่งไปเขมรอยู่เลย แม้แต่กองทัพเรือเขมรเองก็ต้องออกคำสั่งห้ามการลักลอบขนน้ำมันผ่านทางทะเล เรื่องนี้มันเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าคนที่ทำเป็นปากดี รักชาติเหมือนรักชาติแบบนี้ ลับหลังก็ต้องแอบมาลักลอบซื้อน้ำมันราคาถูกจากไทยเพื่อเอาตัวรอดอยู่ดี มาถึงเรื่องสุดท้าย ที่เขมรนี่เห็นว่าตัวเองกำลังจะพินาศเลยต้องปั่นข่าวกลบเกลื่อน สื่อเขมรอย่าง เอฟ อาร์ ซี News หรือ Cambodia Times ประโคมข่าวใหญ่เลยว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญภาวะถดถอยอย่างรุนแรงครับ บอกว่าพื้นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเราทั้งภูเก็ต เชียงใหม่ พัทยา ตอนนี้นักท่องเที่ยวหดหาย ธุรกิจปิดตัว อืมเดี๋ยวผมจะมาขยี้ให้ดูชัดๆเลยทีละข้อ อย่างแรกคือเรื่องภูเก็ต สื่อเขมรอ้างภูเก็ตเอ็กซ์เพรสบอกว่ายอดเข้าพักโรงแรมลดลง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์และนักท่องเที่ยวจีนลดลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งความจริงแล้วนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลดลงครับ ไอ้ที่บอกว่ายอดเข้าพักลด ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโกหกทั้งเพ ข้อมูลจริงในครึ่งปีแรก สองห้าหกแปด ชี้ว่าอัตราการเข้าพักโรงแรมหรูในภูเก็ตเพิ่มขึ้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วแถมยอดผู้โดยสารที่บินเข้าสนามบินภูเก็ตก็เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำคือมันหยิบยกเรื่องที่คนจีนลดลงมาขยายผลปั่นเรื่องโกหกต่อ โดยที่ไม่ได้พูดถึงนักท่องเที่ยวชาติอื่นที่เพิ่มขึ้นมาทดแทนเลย ทั้งๆที่จริงๆภูเก็ตมียอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ
อีกอันคือข้อกล่าวหาเรื่องเชียงใหม่ครับ สื่อเขมรอ้างเชียงใหม่ซิตี้ไลฟ์บอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติลด สามสิบเปอร์เซ็นต์นักท่องเที่ยวไทยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ความจริงนี่ก็บิดเบือนอีกแล้ว ไอ้ที่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเขาหมายถึงเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน แต่ความจริงคือข้อมูลตั้งแต่มกราถึงกันยายน สองห้าหกแปด รายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติในเชียงใหม่ พุ่งกระฉูดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่มันคือการเปลี่ยนตลาดเลยล่ะครับ เราได้นักท่องเที่ยวคุณภาพที่ใช้เงินเยอะกว่าเดิมมาแทน แล้วก็มีข้อกล่าวหาเรื่องพัทยาอีก สื่อเขมรอ้างพัทยาเมลบอกว่ารายได้โรงแรมลดลงรุนแรง ธุรกิจปิดตัว นี่มันไม่เป็นความจริงสักนิดครับ รายงานตลาดโรงแรมระบุชัดเจนว่าพัทยากำลังเป็นผู้นำการเติบโตด้านอุปสงค์โรงแรมในปี สองห้าหกแปด บริษัทโรงแรมใหญ่ๆ สายการบินใหญ่ๆของไทยส่วนใหญ่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นทั้งนั้นในครึ่งปีแรก ส่วนบทความที่มันเอามาอ้างเนี่ยเขาพูดถึงอุตสาหกรรมสถานบันเทิงยามค่ำคืน พวกบาร์ดีเจที่ฟื้นตัวช้า ไม่ใช่โรงแรมหรือการท่องเที่ยวทั้งหมด นี่มันมั่วชัดๆด้วยครับ ต่อมาคือข้อกล่าวหาเรื่อง จี ดี พี ไทย คือสื่อเขมรเนี่ยอ้างธนาคารโลกบอกว่าปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ไทยปี สองห้าหกแปด เหลือแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์บอกว่าไทยเจ๊งแน่ ทั้งที่ความจริงมันเป็นข้อมูลเก่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ข้อมูลล่าสุดเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด เขาอัปเดตกันหมดแล้วครับ ธนาคารโลกเขาปรับเพิ่มคาดการณ์ จี ดี พี ไทยปี สองห้าหกแปด เป็น สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้ว เอ็ม เอ็ม เอฟ ก็คงตัวเลขไว้ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ธนาคารพัฒนาเอเชียก็ยังอยู่ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ็น อี เอส ดี ซี ของไทยก็คาดการณ์ค่ากลางไว้ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือทุกสถาบันหลักเขามองตรงกันหมดครับว่าเศรษฐกิจไทยจะเติบโต ไม่ได้เจ๊งอย่างที่สื่อเขมรพยายามจะบิดเบือน มาเปรียบเทียบข้อมูลให้ชัดเจนกันไปเลยครับว่าการท่องเที่ยวไทยกับเขมรในไตรมาส สอง และ สาม ว่าใครกันแน่ที่ย่ำแย่กว่ากัน ฝั่งไทยเราก็ยังมีการชะลอตัวอยู่บ้างครับจำนวนนักท่องเที่ยวในเดือนมกราถึงตุลาคมปี สองห้าหกแปด มีประมาณ ยี่สิบห้า ล้านกว่าคน มีรายได้ทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ส่วนฝั่งเขมรนี่สถานะตอนนี้คือวิกฤตและล่มสลายเลยครับจำนวนนักท่องเที่ยวนี่มีแค่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น คน รายได้เขมรคือได้ไป ยี่สิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์ โอ้โห คือต่ำกว่าไทยเราลิบลับเลยครับ ข้อมูลถึงเดือนกันยายนมันฟ้องว่าการท่องเที่ยวภายในเขมรมันกำลังพัง นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปพนมเปญลดลงถึงลบ สิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และที่ไปแถบชายทะเลลดฮวบลบ สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนวิกฤต จี ดี พี นี่หนักเลยครับ ธนาคารโลกคาดการณ์ จี ดี พี ปี สองห้าหกแปด เหลือแค่ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันต่างจากที่เขมรเคยโม้ไว้เยอะ สรุปก็คือเขมรนี่ย่ำแย่กว่าแบบเห็นๆเลยครับ โดนวิกฤตหลายเด้งพร้อมกัน ทั้งวิกฤตชื่อเสียงรัฐสแกมเมอร์ วิกฤตการเงินที่โดนอเมริกากับอังกฤษคว่ำบาตร วิกฤตการค้าชายแดนกับไทย วิกฤตการท่องเที่ยวภายในที่พังยับ และวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในประเทศที่กำลังล้ม เรียกได้ว่าเจอทุกทิศทุกทางจริงๆครับ แล้วใครจะมาเที่ยวเขมรได้ในเมื่อทั่วโลกก็รู้แล้วว่าเป็นเมืองสแกมเมอร์ ฮุนเซนก็ได้คุมสื่อเขมรให้หลอกลวงประชาชนตัวเองไปวันๆ เกาหลีใต้ก็ออกรหัสสีดำห้ามเข้าประเทศไปแล้ว อเมริกาอังกฤษขึ้นบัญชีดำเครือข่ายยักษ์ใหญ่ ส่วนญี่ปุ่นไต้หวันก็เข็ดขยาดกันไปหมดแล้วครับ สุดท้ายแล้วที่สื่อเขมรทำทั้งหมดก็แค่การโฆษณาชวนเชื่อ หลอกคนในประเทศตัวเองไปวันๆ เพราะในโลกความเป็นจริง พวกเขากำลังจนตรอก รอวันล่มสลายครับ